ไม่ผมไม่มีทางที่จะนะครับ ออกไปแล้วมาทำลายลุงหรอกนะครับนะครับทำลายออกไปแล้วทำลายลุงไม่ใช่คนแล้วแหละ นะครับนะครับ ไม่ใช่คนแล้ว นะครับนะ นะครับเลวสารเลวเลยแหละนะครับนะครับเขามีแต่นะครับ พี่มีแต่น้องมีแต่น้ำใจในไมตรีให้กับผมนะครับ แล้วผมจะไปทำลายเขาได้ยังไงล่ะนะครับ ถ้าทำลายเขาก็ไม่ใช่คนแล้วไอ้สุเทพไม่ใช่คนแล้วแหละ
มึงไม่ต้อง ไปชี้หน้าคนอื่นว่า มึง ลุงพลมีบุญคุณกับมึงนะ มึงต้องตอบแทนหมดไม่ต้องมึงไม่ต้องเสือก ของใครของมันนะมึงไปบอกเนี่ยมีบุญคุณอะไร มีบุญคุณอะไรมันมาบอก ไอ้เรื่องบุญคุณเนี่ย พอสักทีเถอะ นะครับ ถ้ามึงบอกว่ามึงมาให้ของกูแล้วเป็นบุญคุณเนี่ยมึงบอกว่าเป็นบุญคุณต้องชดต้องเป็นขี้ข้าแบบควยเนี่ยกูไม่เอาหรอก กูไม่รับบุญคุณจากพวกมึงหรอกจริง ไอ้ยมพูดแบบนี้นะครับนะว่ามีบุญคุณบอกควรไม่ให้อะไรกู มึงตอบมากินข้าวกูจ่ายตังค์